สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ได้ทำการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota yaris ativ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นเจนที่ สอง บนท้องถนนทั่วไป yaris ativ เจนที่ หนึ่ง ก็ยังดูสวยทันสมัยอยู่เลย ในเจนที่ สอง นี้ Toyota คงหมายมั่นปั้นมือ เป็นแชมป์ตลาดรถ eco car และทิ้งห่างอีกไกล โดยมีพรีเซนเตอร์เป็นหนุ่มแบมแบมแห่งวง ก็อตเซเว่น เพื่อดึงดูดตลาดวัยรุ่น Toyota yaris ativ Gen สอง ใหม่ ได้มีการใช้โครงสร้างตัวถังใหม่ แพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ ที่พัฒนาโดย Daihatsu มีจุดเด่นที่ความแข็งแรงมากขึ้น แต่น้ำหนักเบาลง สิบแปด กิโลกรัม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ โดยมีน้ำหนักรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ระยะฐานล้อยาวขึ้น เจ็ดสิบ มิลลิเมตร เป็น สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เป็นรถที่ยาวที่สุดในกลุ่ม eco car ขุมกำลังที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร รหัส สาม เอ็น อาร์ วี อี แบบสี่สูบแถวเรียง ดอช สิบหก วาล์ว Dual วี วี ไอ อี กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที เพิ่มขึ้น สอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อม Sequential Shift ส่วนของช่วงล่าง ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง หลังแบบ Torsion Beam และ Coil Spring พร้อมเหล็กกันโคลง พวงมาลัย Power ไฟฟ้า ล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทน สิบหก นิ้ว การดีไซน์ภายนอก การออกแบบเป็นแบบ Fastback Design สะท้อนความสปอร์ต สไตล์พรีเมียม โฉบเฉี่ยวด้วยหลังคาด้านท้ายลาดเอนมีเอกลักษณ์ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบ Sequential เป็นรุ่นแรกในกลุ่มรถ Eco Car ในตอนนี้ ไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี และไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี Light Guiding มีการดีไซน์ช่องลมพิเศษ ช่วยให้รถทรงตัวนิ่งในทุกช่วงความเร็ว กระจังหน้าสีดำเงาดีไซน์ใหม่สวยเท่ ภายในเบาะนั่งสังเคราะห์สีแดงทรงสปอร์ต รุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ เบาะหนังสังเคราะห์สีดำผสมผ้า และเบาะผ้าล้วนสีดำ มีไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสาร บริเวณคอนโซลกลาง ด้านบน และแผงประตูด้านหน้าปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสี ช่องปรับอากาศตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม สะท้อนความพรีเมียมให้ห้องโดยสาร ด้านความบันเทิงและความอำนวยความสะดวก มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ดีไซน์ปุ่มสะท้อนความพรีเมียม น่าใช้งาน พร้อมช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ บริเวณคอนโซลหน้าช่องต่อ ยู เอส บี ให้มาถึง สี่ ช่อง ที่บริเวณคอนโซลด้านหน้า สอง ช่อง และด้านหลังคอนโซลกลาง พร้อมช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมีสถานะแจ้งเตือนระดับฝุ่นภายในห้องโดยสาร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหุ้มหนังนุ่ม ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ และระบบ Push Start มาตรวัดใช้แบบดิจิตอล พร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย พร้อมแผ่นกั้นห้องและช่องเก็บของอเนกประสงค์ ด้านระบบความปลอดภัย มีระบบ Automatic High Beam ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ กล้องบันทึกภาพหน้ารถ และกล้องมองรอบคัน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ สัญญาณเตือนกะระยะด้านหน้า สอง ตำแหน่ง และด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาด ระบบไฟส่องสว่างหลังจากดับเครื่องยนต์ โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง สวิตช์ปรับโหมดการขับขี่บนพวงมาลัยได้ถึง สาม แบบ คือ Eco Normal และ Sport ด้านการประหยัดน้ำมันทำได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร และผ่านการรับรองมาตรฐานมลพิษ ยูโร ไฟว์ ด้านราคานั้น เริ่มต้นที่รุ่นสปอร์ต ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นสมาร์ท ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รุ่นพรีเมียม หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ด้านสีของตัวรถมีด้วยกันเจ็ดสี คือสีดำ สีน้ำเงิน สีส้ม สีแดง สีขาว สีขาวมุก สีเทา และสีเงิน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับข้อมูลของเจ้า Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ ทำให้ตลาด Eco Car นั้นกลับมาสดใสกระชุ่มกระชวยกันอีกครั้ง ต้องรอชมกันต่อไปว่าค่ายคู่แข่งจะงัดไม้เด็ดอันไหน มาสู้กับเจ้า Toyota Yaris Ativ ตัวนี้ ยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ